สถานการณ์ราคาปุ๋ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดการณ์ราคาปรับสูงขึ้น แนวโน้มราคาปุ๋ยปรับลดลง สาเหตุเกิดจากอะไร สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวด้วยนะครับ เรามาดูสถานการณ์นะครับ ราคาปุ๋ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันครับ โดยมีนักวิเคราะห์นะครับ ได้วิเคราะห์ปุ๋ยและได้คาดการณ์ราคาปุ๋ยจะยังปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่จะปรับตัวลดลงนะครับ ในช่วงครึ่งปีหลัง เริ่มต้นนะครับ เดิมที่ปุ๋ยขยับขึ้นในช่วงแรกคือช่วงคาบเกี่ยวระหว่างเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับเดือนมกราคมนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งมีสาเหตุหลักนะครับมาจากราคาสินค้า ทั้งอุปโภคและบริโภคนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้น และมีแรงจูงใจนะครับพอถึงเดือนกุมภาพันธ์ ทางรัฐตอนใต้นะครับของสหรัฐอเมริกา และรัฐลุยเซียนานะครับและเท็กซัส ซึ่งต้องเผชิญนะครับกับคลื่นกระแสน้ำวนทางขั้วโลกทำให้อุณหภูมิดิ่งลง อีกทั้งพายุเฮอริเคนไอดานะครับที่พัดถล่มบริเวณคาบสมุทรซึ่งเป็นช่วงคาบเกี่ยวในเดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทั้งสองปัจจัยนี้นะครับส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการผลิตปุ๋ย และต้องมีการหยุดการผลิตเป็นบางช่วงนะครับ ส่วนผลกระทบหนักที่สุดนะครับคือจีนได้ประกาศหยุดส่งออกฟอสเฟตนะครับเป็นอย่างน้อยจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งส่งผลกระทบนะครับในช่วงครึ่งหลังของปี หกสี่ ปุ๋ยมีราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับและจะปรับตัวสูงขึ้นยาวๆจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ เมื่อเทียบกับราคาแม่ปุ๋ยนะครับเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับจนถึงปลายปี หกสี่ พบว่าราคาปุ๋ยนะครับสูงขึ้น สอง เท่าตัวเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะยูเรียนะครับจากเดิมที่ราคา สามร้อยหกสิบสาม เหรียญสหรัฐต่อตันนะครับพุ่งเป็น เก้าร้อยสิบ เหรียญสหรัฐต่อตันนะครับเพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้า เท่าเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของโพเทสนะครับจากเดิมที่ราคา สามร้อยหกสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อตันนะครับพุ่งเป็น แปดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อตัน ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง สองจุดสองเก้า เท่าเลยทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับราคาปุ๋ยก็จะมีแนวโน้มปรับตัวลดลงนะครับเนื่องจากจะมีการป้อนวัตถุดิบนะครับในการผลิตปุ๋ยเข้ามามากขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ